สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง
โดยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวะและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ตามมาค่ะ
มันต้องหยุด
ที่เห็นอยู่นั้นคือแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่นำมาใช้ในสวนค่ะ
เรา เราโฟกัสมันคนเดียวก็ได้แล้วก็ เข้าไปใกล้มัน อ๋อ แล้ว
นี่คือตู้เก็บกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์และรูปแบบแบตเตอรี่ นี่คือต้นมะกรูดขนาดใหญ่นะคะ
นอกจากสวนของเราจะมีต้น มะกรูด แล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วสวนของเราก็ยังมีต้นมะพร้าวสองต้นด้วยค่ะ ค่ะ เดินมาอีกฝั่งนี้ก็จะมีสวนถั่วนะคะ แล้วก็มีต้นตะไคร้ด้วยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อสวนมะเขือเทศที่กำลัง ปลูกใหม่นะคะ
บอกอย่างงี้
อันนี้คือบ่อกบนะคะ แบบครบวงจร และนี่คือการแนะนำโครงการชีววิถีของพวกเราค่ะ
พวกเราขอจบนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ